Classic Number Seven กระเป๋าสตางค์รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ จะใส่อะไรได้บ้างนะคะ แต่แน่นอนว่ามันจะเป็นเพื่อนคู่ใจของสาวๆที่เป็นใบเล็กๆ สวยดูดีน้อยแต่มาก สวย classy แบบไม่ต้องตะโกนนะคะ เป็นอีกใบหนึ่งที่ตอบโจทย์ความเป็น Hadara มากด้วยสายสะพายนุ่มไหล่นะคะ บูฟองน้ำแบบดีไซน์ signature ของเราสะพายสบายถึงแม้ว่ามันจะรั้งการ cross กับช่วงตัว มา น้องมี สิบสี่ ช่องการใช้งานนะคะ ขอเข้ารีวิวกันเลยดีกว่านะคะ น้องดีไซน์สวยงามมากเป๊ะทุกอณูเห็นอย่างนี้ไม่ใช่กระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ แต่น้องเป็น full wallet ค่ะ เห็นไหม น้องเป็น full wallet นะคะ ที่สามารถใส่ได้ทั้งเงินและโทรศัพท์มือถือนะคะ ใส่มือถือเงินบัตรและของจำเป็นจุกจิกที่ทำให้หยิบใช้ง่ายไร้การสะดุดนะคะ ตัวสายนะคะ เราจะมีสายยาว cross body ให้เกี่ยวด้านบนสามารถถอดออกได้นะคะ เป็นสายนุ่มบากเพื่อสุขภาพ signature ของเรานะคะ ให้ไปคู่กันแบบนี้ เราถอดออกได้นะคะ พับตรงนี้ลงมาน้องก็จะแปลงร่างเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวที่เราใช้ในกระเป๋าใบหลักได้ด้วยเนาะ ตัวด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีนะคะ ช่องกระดุมนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ช่องนี้เลย หยิบรับสายเล่นไลน์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปปนกับช่องหลักนะคะ อันนี้ iPhone Pro Max อยู่แล้วนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ปิดกระดุมได้ คือมันสะดวกมาก แต่เงินเราไปอยู่ไหนอะมาดูฟังก์ชันของ wallet กัน ด้านหลังมีช่องซิปสำหรับใส่เหรียญหยิบง่ายนะคะ อุ้ยแต่เราอาจจะใส่อื่นที่ไม่ใช่เหรียญก็ได้ จะใส่เป็นแบบขวดตลับสเปรย์แอลกอฮอล์ บัตรจอดรถใดๆ กุญแจรถ อุ้ยแบบว่ายาดมยาดมเล็กๆ สามารถใส่ได้คือผ้า deluxe ไนลอน ตัวผ้ามันจะมีความนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่น มันจะไม่แน่น ไม่ตึงเปรี๊ยะ ไม่ต้องเกร็งข้อนิ้วเวลาต้องหยิบเหมือนกระเป๋า wallet ทั่วไปนะคะ เงินบัตรอยู่ครบแน่นอน เปิดมานะคะ มีปีกกันตกปีกกันตกให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชัน full wallet แบบมี zip partition ตรงกลางอ๋อ นี่เรามีซิปตรงกลางอีก คือเราจะเอาเหรียญมาใส่ตรงกลางก็ได้ ฝั่งนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่แบงค์นะคะ มีสาม partition นะคะ แบงค์ใหญ่ แบงค์ย่อย ใบเสร็จ แบ่งเก็บได้อย่างเป็นระเบียบมากนะคะ แบงค์ใหญ่ แบงค์ย่อย ใบเสร็จ หรือจะเป็นแบงค์แบงค์ไล่ระดับความใหญ่ลงไปก็ได้นะคะ ความย่อยลงไปตรงนี้เนาะ มีสาม layer ตรงนี้เราอาจจะใส่ใบส่งใบเสร็จต่างๆ ซิปตรงกลางใส่เหรียญหรือใส่ของจุกจิกก็ได้ สามารถใส่สมุดบัญชีได้ แล้วฝั่งนี้เป็นช่องใส่บัตรนะคะ ด้านหลังเนี่ยช่องมันจะเป็นแนวตั้งเนี่ยมันจะเป็นช่องลึกสามารถใส่บัตรเป็นแนวตั้ง และด้วยความที่ตัวซับในเราก็จะเป็นผ้าไนลอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นเราสามารถใส่บัตรซ้อนกันเนี่ยด้านหลังเนี่ยได้เป็นสิบ สิบใบเอาจริงๆนะคะ แนวนอนสองใบแนวนอนสี่ใบ ด้านหลังเนี่ยซ้อนกันติดไปเลยสิบ สิบใบเห็นไหมมันมันยืดได้แบบนี้นะคะ มีใส่ของกุญแจให้ด้วยเผื่อใครจะเกี่ยวกุญแจเนาะกุญแจเล็กๆกุญแจบ้านกุญแจรถ ใส่มาแล้วก็ปิดซิปแบบนี้นะคะ ตัวกระเป๋าทรงสวยเป๊ะ ด้านหลังซิปอย่างที่บอกเก็บของจุกจิกอย่างอื่นได้เพราะว่าเรามีช่องซิปด้านในเอาไว้ใส่เหรียญอีกที สีที่นิ้งสะพายอยู่ชมพู rosewood นะคะ ดูกันไปเยอะแล้วเดี๋ยวเวียนดูทุกสีนะคะ smoke gray สีนี้ก็สวยเนี่ยเราสะพายอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นกระเป๋าติดตัวได้เลย เป็นกระเป๋าที่เราพกติดตัวไว้ได้เลยอ่ะอันนี้ก็สวยค่ะ มันจะออกแนวกาแฟกาแฟนิดนึง กาแฟมัคคิอาโต้ นะคะ เป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลอมทองนิดๆ เฉดสีนี้สวยมากนะคะ สีเขียวเบโซก็มานะคะ เขียวเหนียวซับค่ะ กระเป๋าสตางค์เราไม่ออกสีเขียวไม่ได้ค่ะ เป็นสียอดนิยมของกระเป๋าสตางค์นะคะ wallet ของเรานะคะ สีเขียวนี้เป็นสีเขียวที่เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเขียวโทนเข้มเนาะไม่ได้นะคะ สีดำ ดำคลาสสิก ดำไม่ต้องคิดมาก ดำหรู ดำแพง ดำเท่นะคะ ได้หมดเลย เราสายปรับความยาวได้นะคะ ตรงนี้มันจะปรับให้ดู ปรับสายตรงนี้ยาวลงมาข้างหน้าและข้างหลัง ให้ตัวนุ่มบ่าอยู่ตรงกลางเนาะ เราก็สามารถปรับตำแหน่งน้องเขามาอยู่ด้านข้าง ช่วงสะโพกก็ได้นะคะ หรือเราจะปรับสั้นเนาะ ส่วนตัวนิ้งชอบสะพายสั้นหน่อยเพราะมันหยิบง่ายดี แล้วมันก็ไม่ไปชนนู่นชนนี่แบบว่านิ้งชอบสะพายแบบนี้ประมาณนี้มันกำลังสวย มันอยู่ตรงนี้หยิบง่าย อยู่ช่วงเอว ช่วงสะโพกต้นๆนะคะ ค่าตัวน้องนะคะ Classic Wallet Number Seven ของเรานะคะ สิบสี่ ช่องการใช้งานนะคะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ราคาจะอยู่ที่ใบละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จะส่งฟรี วี ไอ พี ลดเพิ่มได้นะคะ